เอาใหม่พี่น้อย ขึ้นใหม่กันสวัสดีนะคะ เพื่อนๆสิสวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยก็มา ทำอีก บทบาทหน้าที่อันหนึ่ง ก็คือ ตำแหน่งของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับการ เก็บเงินเก็บทองในส่วนต่างๆของหมู่บ้านเนาะ มี มีหน้าที่อะไรก็ทำไปเพื่อนๆหลังจากหน้าที่บทบาทตื่นเช้ามา ทำงานบ้าน เก็บกวาดบ้านเช็ดถูบ้าน ว่างตอนไหนเราก็มาทำ แล้วพี่อ้อยเป็นอีกบทบาทหนึ่งถ้าใคร ถ้าใครสวมหมวกให้พี่อ้อยตำแหน่งอะไร พี่อ้อยก็จะเต็มที่กับมัน อยากจะทำผลงานของตัวเองมาออกมาให้มันดี แล้วให้เขาเห็นผลงานว่า เราทำได้สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ สิ่งไหนที่เราไม่ได้เรียนรู้ เราก็ไปถามหัวหน้าพัฒนากร ถามน้องๆที่ก็อยู่ห้องเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน อย่าไปอาย อย่าอายในการสอบถามเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาด้านนู้น พี่อ้อยจบกศน จบกศนพื้นฐานง่ายๆเรียนกศนเป็นอะไรที่เรียนง่ายที่สุด ส่วนมากก็จะเป็น ทำโครงงานโครงโครงงานส่งกศนแล้วก็กิจกรรม กิจกรรม อยู่ในโรงเรียน ถึงเวลาสอบแล้วก็ใกล้จะสอบแล้วก็อ่านข้อสอบไปสอบ สอบไม่ได้เราก็สอบซ้ำตอนไหนเราตกเราก็มาอ่านแล้วก็ไปสอบซ้ำ ก็ผ่าน เนาะ แต่ เรื่องเรียนการบัญชี เรียนอยู่ปวช ไม่จบหรอก ไม่เก่ง อะไร เดบิตเข้าเดบิตออกโอ้ วงเล็บเปิดปิด โอ้ พี่อ้อยได้อย่างเดียวพื้นฐานง่ายๆนะ ของการทำบัญชี เข้าแล้วก็ออก เข้าวันนี้สิบล้านพรุ่งนี้ออกห้าล้าน อย่างนั้นนะได้ ไปสมการไปเดบิตไป โอ้ย พี่อ้อยปวดหัว เรียนไม่จบ บอกตรงคือเรียนไม่จบ เพราะอะไรที่มันเป็น เหมือน พื้นฐานพื้นฐานไม่ค่อยมี อยู่พี่อยู่ที่สกลพี่อ้อยก็เป็นกรรมการตั้งแต่ปีสี่สี่แล้วแต่พี่อ้อยยุ่งแค่การเขียนเอกสาร การเงินพี่อ้อยไม่ไปยุ่งอ่ะ ไม่อยากจับเลย พอจับแล้วเกิดความโลภมากไม่อยากไปใช้ของเขา แต่ใช้ใช้ก็ใช้ได้แต่ ถึงเวลาคืนคุณก็ต้องมีคืนเขา พี่อ้อยชอบทำงานส่วนรวม ทำงานจิตอาสา แต่ก่อนยังไม่มีโครงการคำว่าจิตอาสาหรอกเพื่อนๆ เพิ่งมามีในรัชกาลที่ที่เก้าใช่ไหม เอ่อ คืองานสังคม งานช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ก่อนอยู่ที่สกลนะพี่อ้อยจะไป งานตายนี่จะเห็นพี่อ้อยเลย งานตาย เรื่องงานตายเขาไม่ต้องเชื้อเชิญกันนะ คือเอาแรงกันอย่างเงี้ย พี่อ้อยก็จะไปกับเพื่อนพี่อ้อยคือ ไปจอยจอย ไปก็คืออ้วนผอมไปด้วยกัน งานไหนงานนั้น ไปเราไปเราสู้เราสู้ช่วยเขาจนเสร็จงาน ช่วงช่วงนั้นช่วงนั้นหลังจากที่พี่อ้อยเลิกลากับสามี เนาะ เราไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว เราก็เลยไปช่วยงานแบบนั้น เราไม่อยากอยู่คนเดียว อ่าถ่ายมายังไม่ครบ ทีนี้ครูครูเขาก็เล็งเห็นเนาะ ครูคือครูเป็นคุณครู ที่เป็น เขาเป็นคนในหมู่บ้าน เขาก็เล็งเห็นว่าเอออ้อยมันอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็ยัดเยียดตำแหน่งให้เลยเจ้าค่ะ ไหนไหนจะกลุ่มสตรี คณะกรรมการการศึกษา ทุกสิ่งอย่างอ่ะเขาให้เขาก็ส่งไปเมื่อก่อนพี่อ้อยพูดไม่เป็นหรอกพูดไม่เก่ง พูดเก่งไงพูดพูดเก่งใช่พูดเก่งแต่เรื่องเรื่องที่ มัน เขาเรียกว่า สนุกเฮฮาเนาะ แต่ถ้าถ้าจะพูดถึง เป็นการเป็นงานน่ะ พูดถึงพูดภาษาราชการน่ะเนาะพูดง่ายๆคือพูดภาษาราชการพูดภาษาการเข้าสังคม ก็ไม่เป็น ก็ได้เรียนรู้จาก บรรดาครูบาอาจารย์ ของตัวเองแหละ ท่านก็สอนด้วยว่าการเข้าสังคมการคุยกับ คนกลุ่มก้อนไหน การเรียนรู้ เมื่อก่อนอะไรจับไมค์ สวัสดีค่ะอีสันซื่ออรชัย ทุกวันนี้ไม่ละค่ะ ชัดเจนฉะฉาน พี่อ้อยเป็นคนเสียงดังนะ เวลาคุยกับลูกบ้าน ถ้าลูกบ้านไม่ฟังนะพี่อ้อยจะ ถ้าพวกคุณไม่หยุดดิฉันก็จะไม่พูดต่อประมาณนั้นนะ ตอนนั้นนะ แต่ลูกบ้านก็จะ คือก่อนเราจะคุยอะไรกับเขาเราก็บอกว่าขอเวลา ถ้าสมมติว่าเนื้อหาของเรามันไม่เยอะเนาะ เราก็จะบอกว่า ขอขอความร่วมมือในการฟังก่อน ไม่เกินห้านาทีหรือสิบนาที เราก็จะพูดเป็นหัวข้อขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็อ่ะถ้าใครสงสัย ข้อไหนก็ให้ถามซักถาม ถ้าเราไม่มีการซักถามหมายความว่าคุณฟังเข้าใจนะ แล้วพี่อ้อก็ชอบพูดว่าการประชุมคุณต้องประชุมแล้วฟังให้เข้าใจ แล้วไม่ต้องออกไปคุยกันข้างนอก มีข้อข้องใจอะไรถามให้ถามในที่ประชุม พอในที่ประชุมคุณไม่ถามคุณออกไปข้างนอก แล้วคุณก็ไปพูดในสิ่งที่มันไม่ดี แต่ถ้าพูดอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ พี่อ้อยตามถึงบ้าน ได้ข่าวมาว่าคุณพูดแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม ยิ่งพี่อ้อยจะเอาคนพี่อ้อยจะไม่ให้ให้เซ็นแทน ใครที่มาเข้าประชุมมันจะมีรายชื่ออยู่ ในในวาระการประชุมพี่อ้อยไม่ให้เซ็นแทน แล้วพอได้ยินข่าวว่าคนนู้นคนนี้พี่อ้อยจะมาดูในสมุดบัญชีว่าสมุดบันทึกการประชุมว่ามีชื่อคุณหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วคุณไปพูดอย่างนั้นพี่อ้อยจัดเต็ม ประชุมไม่เข้าไม่ร่วม แต่ทำไมมีเนื้อหามาคุยข้างนอกได้ทำไมไม่ถามในที่ประชุม และทำไมไม่ไป พี่อ้อยไม่ให้เครดิตคนที่ ไม่ไม่มีรายชื่อเข้าร่วมประชุม พี่อ้อยไม่ให้เครดิตเขาเลย พี่อ้อยไม่สนใจ พี่อ้อยจะย้ำเสมอว่าการประชุม คุณต้องมา ถึงคุณจะเป็น ลูกหนี้ค้างหรือไม่ค้างคุณก็ต้องมาฟังเขาจะถามว่าเราไปฆ่าคุณไหมในการทวงถามนี่เราไม่ฆ่าเราทำตามหน้าที่ ก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันแค่นั้นแหละ พอคุณทำไม่ได้คุณออกไปข้างนอกคุณก็ ไปต่อว่ากรรมการแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ มีอะไรอะมาคุยกันในที่ประชุมไม่ต้องกลัวอายคือคุณไม่มีส่งหรือไม่มีอะไรคุณก็ต้องมาคุยกันเนาะในการประชุม คือเขา ขอความร่วมมือว่าง่ายๆแต่ส่วนมากก็จะฟังกันเนาะ ฟัง ฟังให้จบ ถ้าคนเข้าใจเขาก็ไม่ถามคนไม่เข้าใจเขาก็ถาม ให้มันจบในที่ประชุมพี่อ้อยชอบความชัดเจนแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าใคร ไม่ให้ความร่วมมือก็ จัดซะหน่อย จะได้รู้ว่า เราคนจริงเนาะเราคนจริงเรามุ่งมั่นในการทำงานให้คุณแล้ว แต่คุณไม่ให้ความร่วมมือแล้ว ดันเก่งข้างนอกอะ่ะ เรียกว่านักนักเลงเก่งข้างนอก ทุกเรื่อง ไม่พอใจใครพูดข้างนอกพูด แต่พอเข้าในที่ประชุมอะ พูดนะคะ สอบถามเลยนะคะ ใครข้องใจเลยสอบถามนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนินทาเก่ง มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เราก็แค่มองปล่อยผ่านเนาะ ปล่อยผ่าน อันไหนที่ มันจะนี่กับตัวเอง เราก็ แย้งเขาขึ้นมา เราก็ต้องฟังให้ความคิดเห็นเขา คลิปนี้สิบนาทีแล้วพี่อ้อยจบก่อนนะคะ